ตำนานพระราหู การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เหล่าทวยเทพและอสูรได้ร่วมมือกันกวนเกษียรสมุทรเพื่อสร้างน้ำอมฤต ยาอายุวัฒนะที่จะทำให้ผู้ที่ได้ดื่มเป็นอมตะ ในที่สุด น้ำอมฤตก็ปรากฏขึ้น แต่ความโลภทำให้ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกัน พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางฟ้าผู้งดงามนามว่า โมหินี เพื่อยุติความขัดแย้ง และแจกจ่ายน้ำอมฤตให้แก่เหล่าทวยเทพ
แต่ในหมู่เหล่าอสูร มีอสูรตนหนึ่ง นามว่าราหู ผู้มีปัญญาเฉียบแหลม ราหูไม่ยอมพ่ายแพ้ จึงแอบแปลงกายเป็นเทพ เพื่อแฝงตัวเข้าไปในแถวรอรับน้ำอมฤต
ราหูรับน้ำอมฤตมาดื่มได้สำเร็จ แต่ก่อนที่น้ำจะไหลผ่านลำคอ พระอาทิตย์และพระจันทร์ผู้เฝ้ามองอยู่ ก็สังเกตเห็น และรีบไปทูลฟ้องพระนารายณ์
พระนารายณ์ทรงพิโรธอย่างยิ่ง จึงขว้างจักรสุทัศนะ ตัดร่างของราหูออกเป็นสองท่อนทันที
แต่เพราะน้ำอมฤตได้ไหลไปถึงลำคอแล้วทำให้ศีรษะของราหูเป็นอมตะ ส่วนลำตัวได้กลายเป็นพระเคราะห์องค์ที่เก้านามว่าพระเกศ
ด้วยความโกรธแค้นที่ถูกพระอาทิตย์และพระจันทร์เปิดโปง พระราหูจึงสาบานว่าจะไล่ตามจับทั้งสองมากินให้ได้ชั่วนิรันดร์
ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน การไล่ล่าของพระราหูก็ไม่เคยหยุดนิ่ง เขาไล่ตามพระอาทิตย์ในตอนกลางวัน และไล่ตามพระจันทร์ในยามค่ำคืน
ทุกครั้งที่พระราหูไล่ตามทัน และอมพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ไว้ในปาก แสงสว่างบนโลกก็จะมืดมิดลงชั่วขณะ เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่ผู้คนเรียกว่า สุริยุปราคา และจันทรุปราคา
แต่เนื่องจากพระราหูไม่มีลำตัว พระอาทิตย์และพระจันทร์จึงสามารถเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เสมอ แสงสว่างจึงกลับคืนมาสู่โลกอีกครั้ง เป็นเครื่องเตือนใจถึงผลของความโลภและการแก้แค้นที่ไม่สิ้นสุด